ตำนานของเทพองค์นี้ได้กล่าวไว้ว่า องค์จตุคามรามเทพ เป็นกษัตริย์ในสมัยอาณาจักรนครศรีธรรมราช มีพระนามเป็นทางการว่า พระเจ้าจันทรภานุ เป็นกษัตริย์พระองค์ที่สองของราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช เชื่อว่ามีพระวรกายเป็นสีเข้ม เป็นกษัตริย์นักรบที่แกร่งกล้า เมื่อสถาปนาอาณาจักรศรีวิชัยได้อย่างมั่นคงแล้ว จึงได้สมญานามว่า ราชันดำแห่งทะเลใต้ หรือมีอีกนามหนึ่งว่าพญาพังพการ และต่อมาได้สำเร็จวิชาจตุคามศาสตร์ และทรงบำเพ็ญบุญเพื่อสร้างบารมีอธิษฐานจิต เพื่อบรรเทาทุกข์แก่มนุษย์ทั้งปวง ปัจจุบันจตุคามรามเทพ หรือจันทรภานุ คือเทวดารักษาเมือง หรือเทพประจำหลักเมือง หรือเจ้าพ่อหลักเมืองนครศรีธรรมราช สถิตอยู่ณบนบานประตูทางขึ้นพระบรมธาตุในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อมีการตั้งดวงเมือง